แตงโมโตเร็วมากๆเพื่อนๆลูกใหญ่แล้วใหญ่ขึ้นทุกวันเลยเช้าเช้ามาดูแค่นี้นะพอตอนเย็นมาดูมันจะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนะเพื่อนๆลูกนี้ยังไม่แน่ใจว่า จะเก็บไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องผสมลูกอื่นดูก่อนนะ แต่ลูกนี้ใหญ่ขึ้นทุกวันเลยตอนนี้ใหญ่มั้งใหญ่อะ ใหญ่กว่ามะเขืออีกนะตอนนี้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักครับ แตงโมโตเร็วมากๆเลยวันนี้ อย่างตอนนี้ตอนเช้าเราดูนะวันนี้วันที่19นะเดือน7 67นะเดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูนะมันจะใหญ่ขึ้นอีกโอ้โหโตเร็วมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่า จะติดผลได้นานขนาดไหนเพราะว่า เราแค่กำลังเก็บข้อมูลนะ ก่อนที่มันจะติดลูก เราต้อง ผสมเกสรนะเพื่อนๆเพื่อนๆทุกคนนะ ไม่งั้นลูกมันจะร่วงดอกมันจะร่วงวิธีผสมเกสรที่เราไปดูกันนะ ไม่ยาก เราก็ดูดอกตัวผู้ นี่นะ นี่นะดอกตัวผู้นะดอกตัวผู้เนี่ยมันจะไม่มีลูก นี่ก็ดอกตัวผู้นะเราก็จะเลือกดอกที่แข็งแรงแข็งแรง แล้วดอกตัวเมียนี่ขึ้นมาข้างบนนี่เนี่ยตัวเมียเนี่ย มันจะมีลูกติดนะถ้าเราไม่ผสมนะเดี๋ยวมันก็ร่วง ถ้าเราจะรอธรรมชาติให้แมลงผสมเนี่ยมันก็เสี่ยงนะอาจจะไม่ได้กิน ตอนนี้เนี่ยพวกนี้อาจจะร่วงเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยนะนี่เห็นไหมครับ ลูกนี้ก็อาจจะร่วง แต่ลูกนี้น่าจะติดเพราะเริ่มใหญ่แล้วนะ ได้มา2ลูกนะใหญ่ๆนะเดี๋ยวเรามาผสมเกสรกันนะ มาดูว่า มือเดียวแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋ามือเดียว เดี๋ยวนั้นเด็ดกีบออกก่อนนะ ฮึบ นี่นะ เห็นไหมครับ เด็ดกีบออกนะ แล้วก็โอ้สูงแล้วไม่เห็นเราก็ เห็นไหมครับนี่ เราก็มาแย่ๆตรงเนี้ยเนี่ยเคลียร์ไป ถ้าเราไม่เคลียร์นะ เดี๋ยวมันก็จะร่วงรอแมลงอาจจะ ไม่ทันนะเราต้องผสมเองนะนี่นะวิธีผสมเกสรแตงโมนะง่ายๆนะเพื่อนๆ แล้วเรามาดูกันนะว่า จะติดไหม เพื่อความแน่นอนนะเอาสัก2ดอกไปผสมนะเพราะดอกวันนี้ก็ออกเยอะ เราก็เอาต้นของเขานี่แหละ เอาช่อที่มันเป็นตัวผู้ไปผสม ถ้าจะให้มั่นใจก็ผสมสัก2ครั้งนะ เด็ดออกมา นี่นะวิธีผสมแล้วนี่ก็ เอาไปไหนละอุ้ย นี่ เขี่ยไปเขี่ยไปให้มันติด มองเห็นไหมครับเอาไปไหนแล้วโอ้ยทำงานคนเดียวนะเพื่อนๆนะ นี่นะ แค่นี้แหละ อันนี้ยังไม่บานเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาบานเราก็จะผสมเกสรนะโอ้งามมากๆเลยต้นนี้ ต้นอื่นก็กำลังงามตามมานะ มี6ต้นนะเอาแค่6ลูกก็พอนะเพื่อนๆเราอย่าไปโลภมากเอาเยอะๆแล้วเราก็ช่วยเขาจับยอดมาด้วย ต้นเตี้ยๆก็มีดอกนะแต่ เราต้องทำลายดอกทิ้งไป แมลงเต่าทองก็คอยจะกินนี่ จับทิ้งไปเลย นี่นะ ก็งามทุกต้นเลยนะเพื่อนๆ ก็ คอยติดตามนะ มา รับชมไปพร้อมๆกันเพราะว่ามันเป็นการ ปลูก ครั้งที่2แล้วก็เพิ่งจะได้ลูกเมื่อก่อนปลูกกับดินนะไม่ติดลูกนะ ถ้า ต้นแตงโมมันโตช้าเนี่ย แมลงมันจะมากินมันขึ้นมาประมาณคืบเดียวแล้วมันออกดอกแมลงกินตายหมดเลย10 กว่าต้น20 ต้นมันปลูกอยู่ 3-4 หลุมนะในดินนะ ไม่เอาเราก็มาลองปลูกครั้งที่2นะปลูกในกระสอบนะ ปรากฏว่าติดลูกโอ้โหแล้วใหญ่มากๆเลยถ้าเพื่อนๆได้ปลูกเพื่อนๆแบบจะชื่นใจมากๆเลยดูดิ แรกๆมันจะเท่านี้นี่ อันนี้นิ้วโป้งนั้นนี่ นี่นะ ลูกนี้นะลูกนี้นี่ มันจะใหญ่ทุกวันเดี๋ยวเย็นนี้มาดูมันก็จะใหญ่ขึ้นอีกนะ ลองดูนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูอย่างเดียวเพื่อนๆก็จะไม่ได้ แตงโมนะ ดูด้วยแล้วก็ลองทำดูมีปัญหาอะไรก็ทักมานะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับสวัสดีครับ